สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอเป็นทางการอเกโร่ประกาศรีไทร์หลังมีปัญหาด้านสุขภาพ ดาวยิงอาร์เจนไตน์ต้องอำลาสังเวียนแข้งอย่างแน่นอนแล้ว หลังจากเขาสร้างชื่อในวงการลูกหนังมานาน 18 ปี เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งหลังย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ อเกโร่มีอาการบาดเจ็บที่น่อง จนไม่สามารถลงเล่นให้กับสโมสรใหม่ได้ ตั้งแต่ต้นซีซั่น และในที่สุด สตาร์ลาตินก็ได้ลงเล่นให้กับทีมดังของกาตาลัน แค่ 5 นัดเท่านั้นนะครับก่อนรีไทร์เนื่องจากมีอาการเจ็บหน้าอกในเกมที่เสมอกับอาราเบส และหลังจากที่อาเกโร่เข้ารับการตรวจเช็คที่โรงพยาบาล แพทย์ก็แจ้งว่าอดีตดาวยิงทีมเรือใบสีฟ้า มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าเขายังเสี่ยงค้าแข้งต่อไป อาจจะส่งผลร้ายได้ ซึ่งในกรณีดังกล่าว บาร์เซโลนาได้แถลงในเวลานั้นว่าอาเกโร่จะต้องล้างสนามไปนาน 3 เดือน เพื่อเข้ารับการเยียวยา และตรวจเช็คอย่างต่อเนื่อง ขณะที่หลายฝ่ายนะครับเชื่อว่าเขาไม่น่าจะกลับมาลงสนามได้อีก และคงต้องประกาศรีไทร์ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อน มีข่าวกระจายออกมาว่าอาเกโร่จะแถลงข่าวการรีไทร์อย่างเป็นทางการในวันพุธที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็ได้ยืนยันตามนั้น โดยอาเกโร่นะครับได้บอกว่าผมตัดสินใจที่จะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ มันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก มันเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของผม มันเป็นปัญหาที่ผมประสบมานานเดือนครึ่ง แต่ผมได้รับการดูแลที่ดีจากทีมแพทย์ ผมตัดสินใจเมื่อ 10 วันก่อน หลังจากพยายามทำทุกอย่างแล้ว เพื่อให้กลับมาลงเล่นให้ได้ ผมภูมิใจในอาชีพของผม ผมฝันที่จะเป็นนักเตะอาชีพมาตั้งแต่แรก ตอนที่ผมได้เตะบอลช่วงอายุ 5 ขวบ ผมอยากขอบคุณแอตเลติโกมาดริดที่มอบโอกาสให้ผมตอนที่ผมมีอายุ 18 ปี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทุกคนรู้ว่าผมรู้สึกกับซิตี้ยังไง และพวกเขาปฏิบัติต่อผมดีแค่ไหน ผมสามารถเชิดหน้าได้อย่างสง่าผ่าเผย ผมไม่รู้ว่าอะไรรอผมอยู่ข้างหน้าในชีวิตของผม แต่ผมรู้ว่ามีผู้คนที่รักผม ผมขอจดจำสิ่งที่น่าทึ่งเอาไว้เสมอ สรุปเส้นทางอาชีพค้าแข้งของอาเกโร่ เขาเคยค้าแข้งให้กับ 4 สโมสร เริ่มตั้งแต่ อินเดเพนเดียน 18 นัดทำได้ 38 ประตู แอตเลติโกมาดริด 230 นัดทำได้ 100 ประตู แมนเชสเตอร์ซิตี้ 260 นัดทำได้ 390 ประตู และบาร์เซโลนา 5 นัดทำได้ 1 ประตู ส่วนในทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ลงเล่นไป 101 นัดทำได้ 41 ประตู ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ